ครับผมนายถิรวัตน์ อารยเภตรกุลเลขที่8ครับพช2/3วันนี้จะมาสอบต่อวงจรไฟหน้าครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ครับเข้าฟิวส์10 แอมป์ของวงจรไฟหน้าครับ
คือมันจะผ่านยังไง
ส่งกระแสไฟไปยังขั้ว2ครับ ส่งกระแสไฟไปยังปลั๊ก1ผ่านสายไฟเส้นสีเทาไปยังปลั๊ก2และไปยังขั้วที่1ของรีเลย์วงจรไฟหน้าด้านซ้าย
FWC FWD
รีเลย์วงจรหน้าด้านซ้ายส่งกระแสไฟไปยังขั้ว2และไปยังปลั๊ก2ผ่านสายไฟเส้นสีม่วงไปยังปลั๊ก 4B ขั้ว17 ไปยังปลั๊ก
ไอ้ดอส
4J ขั้ว 3
ดึกมันเนี่ย
ผ่านสายไฟเส้นสีเหลืองไปยังขั้วที่ 6 junction connector
เดี๋ยวมึงไปว่ามึงตอนไรช้าทำก็สตาร์ทแล้วนะแต่สอบนี้แต่ก็ต้องสอบไปต่อ
ปลั๊ก D ขั้วที่ D3
ไม่เอาแล้วพอ
ได้14สาย7สาย
ไม่ใช่ผ่านเลย
เรา
ไป
ได้นี่เลยสองใช่ป่ะได้เก็บสอง
ยังขั้วที่10แล้วส่งกระแสไฟไปยังขั้ว H ของสวิตช์ไฟหน้า
นั่นแหละ
เมื่อเปิดสวิตช์ไฟขั้ว H ต่อกับขั้ว H จะต่อกับขั้ว H และสวิตช์ไฟหน้าจะต่อกับขั้ว ED จะผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังปลั๊ก 4E ขั้ว12ไปยังปลั๊ก 4E ขั้ว17และไปปลั๊ก D2 และลงกาว จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่ขดลวดของรีเลย์วงจรไฟหน้า ต่อไปครับไฟหน้าด้านซ้ายครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ เข้าฟิวส์10 แอมป์ของวงจรไฟหน้าไฟซ้ายมายังขั้วที่2ไปยังปลั๊ก ที่ 1 ส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีเทามายังปลั๊ก
ก็มาวางยา
ไม่ระวัง ไม่ระวัง
BA1 ขั้วที่6ผ่านสายไฟเส้นสีเทาไปยังขั้วที่3ของไฟหน้าซ้าย โอ้แย่ไปตัวนะ
14 14
จากขั้ว3ส่งกระแสไฟไปยังขั้วที่1ส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก BA1 ขั้วที่5ผ่านสายไฟเส้นสีม่วงผ่านเข้าต่อรวมผ่านสายไฟเส้นสีน้ำเงินไปยังปลั๊ก2ไปยังขั้วที่5ของรีเลย์ไฟหน้าซ้าย เมื่อขดลวดได้รับกระแสไฟฟ้ากระแสไฟจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กและทำให้หน้าคอนแทคต่อกันและส่งกระแสไฟไปยังขั้วที่3ไปยังปลั๊ก2 เมื่อขดลวดได้รับกระแสไฟจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กและคอนแทคต่อกัน ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำและลงกาวที่ขั้ว A1
ด้านซ้ายไง
จะทำให้ไฟหน้าด้านซ้ายติดครับ
โอ้แสบตา
ต่อไปครับไฟหน้าด้านขวา
โอ้
ไฟบวกจากแบตเตอรี่ เข้าฟิวส์10 แอมป์ของวงจรไฟหน้า
หน้าผมเต็มไหมสัส
ด้านขวาครับมายังขั้ว2ปลั๊ก1ผ่านสายไฟเส้นสีดำ ผ่านปลั๊ก DA1 ขั้วที่3ไปยังขั้วที่3ของไฟหน้าขวา จากขั้ว3ส่งกระแสไฟไปยังขั้วที่1ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำเงินมายังปลั๊ก DA1 ขั้วที่2ผ่านข้อต่อร่วมมายังปลั๊ก2ไปยังขั้ว5ของรีเลย์วงจรไฟหน้า
16เบาดี
จากขั้วที่5ส่งกระแสไฟไปยังขั้วที่3มายังปลั๊กใส่เส้นสีขาวดำ A1 และลงกาว
จิกู้ อันนู้น16 16 16นั่นแหละ
จะทำให้ไฟหน้าด้านขวาติดครับ ไฟเตือนไฟสูง ไฟจากไฟบวกจากแบตเตอรี่ เข้าฟิวส์10 แอมป์ของวงจรไฟหน้าด้านขวาจากขั้วที่2ส่งกระแสไฟไปยังปลั๊กที่1และส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีเทามาปลั๊ก AD3 ขั้วที่20ผ่านสายไฟเส้นสีเทามายังขั้วที่4ของไฟเตือนไฟสูง
9 9แม่เก้า ไปเข้าเก้าบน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  อันที่สองอ่ะ เออ อันที่10มาแล้วนู้น20 20 20
และส่งกระแสไฟไปยังขั้ว9ผ่า สายไฟเส้นสีชมพูมาที่ปลั๊ก ที่ 4C ขั้วที่6มายังปลั๊ก 4J ขั้วที่4ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูมายังขั้ว9และส่งกระแสไฟไปยังขั้ว HU ของสวิตช์หน้า
เสียบ20มาแก20อันที่สาม
เมื่อเปิดไฟสูงขั้ว HU ต่อกับขั้ว H และ ต่อกับขั้ว HED สวิตช์ไฟหน้าผ่านสายไฟเส้นที่ขาวดำมายังปลั๊ก 4E ขั้วที่ 12 มายังปลั๊ก 4E ขั้วที่ 7และมาที่ปลั๊ก D2 ลงกาว เมื่อเปิดไฟสูง
เปิดดิ
ไฟจะโชว์ที่หน้าปัด
เปิดหลังนี้ ปิดเปิด
ไฟสูง
ด้านซ้าย
ทำไมครับไฟสูงหน้าซ้ายไฟบวกจากแบตเตอรี่ไฟ
ด้านซ้าย
เข้าไปยังฟิวส์10แอมป์ของวงจรไฟหน้า
ไม่ยาก ไม่ยากต่อสู้อะ ง่ายๆ
ซ้ายมายังขั้ว2ปลั๊กที่1ส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีเทามายังปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 6ผ่านสายไฟเส้นสีเทา
เขียนยังเขียนวงจรยัง เขียนวงจรยัง ยังเลย
ไปยังขั้วที่ 3และส่งกระแสไฟผ่านหลอดไฟไปยังขั้ว2จากขั้ว2ส่งกระแสไฟ
เดี๋ยวค่อยเขียน
ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาลไปยังปลั๊ก BA1 ขั้ว4ไปยังปลั๊ก 4B ขั้ว16ไปยังปลั๊ก 4J ขั้ว4ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูมายังขั้ว9จากขั้ว9ส่งกระแสไฟไปยังขั้ว HU ของสวิตช์ไฟสูง
อีกอันเออ
ไปยังปลั๊ก 4B สีเทามายัง PB1 ผ่านสายไฟเส้นสีเทา เมื่อเปิดสวิตช์ไฟสูงขั้ว HU ต่อกับขั้ว H และจะต่อกับขั้ว H ที่สวิตช์ไฟหน้าและจะต่อกับขั้ว ED ไฟจากขั้ว ED จะผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังปลั๊ก 4E ขั้ว2ไปยังปลั๊ก 4E ขั้ว7และไปยังปลั๊ก D2 ลงกาว
ถ้ามึงไม่เทียบนู้นกันเลย
จะทำให้ไฟสูงด้าน
ซ้าย
หน้าด้านซ้ายติด
หน้าซ้าย หน้าซ้ายติดเปิดดิ แต่ลงซ้ายกดลง
เหี้ยร่วมเลย
มาแล้วมาแล้ว
ไฟสูงหน้าขวาครับไฟบวกกับแบตเตอรี่ ไปที่ฟิวส์10แอมป์ของวงจรไฟหน้าขวามายังขั้ว2ปลั๊ก1ผ่านสายไฟเส้นสีดำมายังปลั๊ก VA1 ขั้วที่3ส่งกระแสไฟมายังขั้วที่3และส่งกระแสไฟผ่านหลอดไฟ ไปยังขั้ว2และส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยัง ปลั๊ก BA1 ขั้วที่7มายังปลั๊ก 4B ขั้วที่34มายังปลั๊ก 4J ขั้วที่4ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูมายังขั้วที่
ได้อีก สองคน
9ไปยังขั้ว
อีกสองคน
HU ของสวิตช์
ประมาณ3 โมงครึ่งเก็บของ
ไฟสูง
เออสองสามได้ประมาณสามคนได้ประมาณสามคน
ขั้ว HU ต่อกับขั้ว H
เดี๋ยวกูต่อนะเดี๋ยวกูต่อมึง
ต่อขั้ว H และต่อขั้ว H สวิตช์ไฟหน้า จะต่อกับขั้ว ED และส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังปลั๊ก 4E ขั้วที่2ไปยังปลั๊ก 4E ขั้วที่7และ มายังปลั๊ก D2 ลงกาวจะทำให้ไฟสูง ด้านหน้าขวาติดครับ
สูงนะแค่เนี้ย สูงแค่
บอก
ไฟขอทางครับ ไฟบวกกับแบตเตอรี่ ของวงจรไฟหน้า ส่งกระแสไฟไปยังขั้ว2และมายังปลั๊ก1ผ่านสายไฟเส้นสีเทามายังปลั๊ก BA1 ขั้วที่6ผ่านสายไฟเส้นสีเทามายังขั้ว3และส่งกระแสไฟ ยังขั้วที่2ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาลไปยังปลั๊ก BA1 ขั้วที่4ไปยังปลั๊ก 4B ขั้วที่6มายังปลั๊ก 4J ขั้วที่4ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูมาที่ขั้ว9มายังขั้ว HU ของสวิตช์ไฟสูง เมื่อเปิดสวิตช์ไฟขอทาง ขั้ว H สวิตช์ไฟของทางต่อกับขั้ว H สวิตช์ไฟหน้าและจะต่อกับขั้ว ED และส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำมายังปลั๊ก 4E ขั้วที่2มายังปลั๊ก 4E ขั้วที่7และมายังปลั๊ก B2 ลงกาว ครับ